อะไร
ข้า ท่าน ท่านจะกลับ ท่านจะกลับไปเมืองนิทรา เอิม อืม คืออะไร เอิมอืมอะไรเงี้ย
เอิมเงี้ย
เอิม งั้นฉันขอให้คุณไม่ <laughs> เอิมฉัน เอ๊ะ <laughs> เอิม งั้นฉันขอให้อัดยัง
อะไร
ระหว่างนี้ฉันต้อง <laughs> ระหว่างนี้ฉันต้อง
พระธิดามีเมืองมนุษย์เองเพคะ
ท่านไปนา ทำไมไม่หันมาหาพี่อะ ขอบใจเธอมากนะ มาส
ลายพี่ พี่พูด
ร้านพิซซ่าไหนเนี่ย ลองตามหาแต่ละร้านดูแล เอ๊ะ ร้านพิซซ่าไหนเนี่ย
เราจะหามัจฉา
เขาออกไม่ได้
เฮ้ยเขาให้เขาเป็นพนักงานนะ ขอบทหน่อย เร็วๆเข้า ข้างบนข้างบน หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดขึ้นมาข้างบน ตรงนี้หยุด โอ้ยพนักงานไม่ออกไปสักพนัก
มัจฉาเธออยู่ไหนเนี่ยเอ้ย
พระธิ
มัจฉาเธออยู่ที่นี่ไหม
พระธิดาอันดา
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงนี้
พระธิดา ชลาลัย
อันนี้พูดพระพระธิดาชลายะ
คือพี่ต้องพูดอันไหน
คืออันที่มีพพานอะพระธิดาชลาลัยพระธิดาอยู่
ต้องพูดตรงไหนอะ
พี่พูดว่าตรงพพานตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ มัจฉาเนี่ยเหรอ อ๋อ
ชลาลัยเหรอ
อ๋อ ชลาลัยเหรอ
มามากเลย ก่อนที่พระธิดานามว่าชลา
สามีมัช
มีนามว่าชลาลัยมาก่อน
จริงหรือมีนา เอ้ย จริงหรือมัจ ชลาลัย
ชลาลัยก็ได้ชลาลัยก็ได้ก็ได้
ชลาลัย น่าเกลียดอะ
อัดแล้วนะ
ชลาลัย อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ย
ท่านแม่ท่านแม่เป็นอย่างไรบ้างท่านแม่ แม่ ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่จมลงไปใน <laughs> พี่วันนี้ น่าจะลงไปที่นั่น อืม ท่านแม่ ทำไมท่านแม่ตัวแข็งเช่นนี้ สร้อยวารีท่านคงต้องบอก
มนทารานี่เลวกว่าที่ข้าคิด
สร้อยวา
ข้ามิน่าให้อภัยเจ้าเลยชลาลัย อะอะ คือไง ก็เป็นมิ้นท์นี่
นี่พี่เป็นพี่
แต่ว่าชลาลัยคือลูกไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็แบบพี่อ่านชลาอะไรจากนี้จะเป็นภริยาสูงสุดตลอดกาลนะลูก
อ๋อโอเคมนทาราเจ้านี่เลวกว่าที่ข้าคิด ข้า
พี่พูดต่อพี่ต้องจุ่มเข้าไปในมหาสมุทร
เนี่ยนั่นตรงไหนตอนนะ
ตรงนี้
จะไม่มีอันใด ที่เจ้าไม่รู้ จะมิมีสิ่งใดปิดบัง แม่อยู่สิ้นสุดเพียงเท่านี้
เพียงชาตินี้
แม่แม่แม่อยู่สิ้นสุดเพียงตรงนี้ปะ
ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่ท่านแม่แข็งเป็นก้อนหินแล้วนั่นคือพลังของคำสาปของ มนทารา
อะไรคือไงอะ
ท่านแม่สร้อยวารีไม่ไม่
อันนี้ปะ
ท่านแม่สร้อยวารี ท่านแม่ เอาเลย
ตรงไหนอะ
เนี่ย
อ๋อ
สลาย ท่านแม่ไม่จริงท่านแม่ คำก็ได้ <laughs> นั่นแท้ แต่ที่ไหนได้เล่าแต่ที่ไหนได้เล่า เจ้านี่มันหยุดนะกล้าดียังไงมาดูหมิ่นข้า ปล่อยพลังของเจ้ามาเลยมนทาราเจ้าก็จะเสียใจเช่นกัน โอ้ย หากเจ้าเจ็บ จะหากมีไว้ให้คนอ่อนแอและเรี่ยวแรงไม่พอนี่นา และเรี่ยวแรงน้อยนี่นา มนทาราเจ้าเป็นเพื่อนกับข้ามาตั้งหกปี เจ้าก็น่าจะรู้นะว่าข้า โอ้ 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 เอ๊ะ จะแทงตัวเองเหรอ โอ้ย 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 โอ้ย
เอาแล้วพี่ต้องกระโดดเหรอ
reset reset สิ้นชีพเสียทีสิ้นชีพเสียทีนะมนทาราข้าจะต้องตายไปกับเจ้าด้วยมนทารา ข้ามาช่วยพระธิดาไม่ทัน พระธิดา พี่เข้าเลย
พี่ว่าสิริราชนีอ่ะ
ใช่ พระธิดามณฑาราแล้วก็ศิริสนีชลาลัย ตรงนี้ ตรงนู้น
โคตรยาวอ่ะ
ขอซูมก่อนได้ไหม
เราต้องพูดว่า ริษยาเห็นแก่ตัวป่ะ
ไม่ต้องพูดแค่ เรื่องราวช่างน่าเศร้ายิ่งนักแล้วก็จบเลย แล้วก็เป็นเรื่องอันต่อไป จึ๊บ ตัดแล้ว ปล่อยเข้าไป
ให้เขาเป็นนี่ป่ะล่ะ
โอเค เปิดไว้ โอเค ล็อกประตู โอเค ชึบ โอเคมา ไม่ ไม่เอา ไม่เอา โอเค พี่พูด
เรื่องเราช่างน่าเศร้ายิ่งนัก
เดี๋ยวนี้ พระธิดา พระธิดามีนาผู้
มีอะไรหรือเปล่ามัสยา <laughs> จากมัสยามีอะไรหรือเปล่ามัสยา
อันใดเพคะ พระพระธิดามีนากลับพิภพเงือกเถอะพอละเถอะเพคะ
แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว ก็ฉันไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่เป็นไรหรอก
จบ อี พี ข้ากลับข้ากลับเมืองมืดก่อนนะเพคะ ข้าไม่สามารถพาท่าน ข้าสามารถพาท่านไปเมืองมืดได้ จำจำทางไว้นะเพคะ
ข้าจำได้ตลอด ถ้าข้าจำได้ตลอดทางเลย
อะไร
เจ้าหน้าที่
เอ๊ะเสียงใครนะ
เอ๊ะ ท่านน่ะแซวข้าอยู่เรื่อยเลย อ้าว
เอาไม่พูด
ที่นี่
เดี๋ยวอันนี้ต้องพูดสลับบทกันทันที ที่นี่ มีปลาแซลมอน
ไม่ใช่
พี่พูด สลับบทกัน
ไม่ใช่ปลา
นี้
ฉันก็ไม่รู้จัก ฉัน ฉัน <laughs> ทักอะไรแบบนี้ฉันก็ไม่รู้จะพูดเช่น เช่นไง เอ้ย เช่นไร
เจ้านางมีนาเปรียบเหมือนแสงไฟ ที่ส่องแสงในยามมืดมน เจ้านางมีนาตกน้ำเลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วย เจ้านางมีนาหาย เจ้านางมีนาเป็นอย่างไรบ้างขอรับมีบาดแผลหรือไม่
พอดีข้าลื่นน่ะ ขออภัย
ดีจริง ดีเสียจริงที่ท่านมิเป็นอันใด เพราะ ถ้าท่านหนาวข้าจะเป็นผ้าห่มเวลาท่านยิ้มข้าสุขใจยิ่งนัก
ท่านน่ะ พูดอะไร
ฉันนี่แหละขอรับ
ขออีกนะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยามอยู่ใกล้ได้กลิ่น
สุคน เอ้ย <laughs> เสียงเพี้ยน สุคนทาแปลว่าอะไรหรอ ฉันจะไม่มีวันลืมนายเลยชนาที
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง